คุณจตุพรก็ออกมาฟันเปรี้ยงเลยนะคะบอกว่าบทสรุปกคภ.เคาะสอบการฟอกเงินคดีฮั้วเลือกสวเนี่ยสะท้อนว่าอำนาจเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงนะคะแล้วก็บอกว่านอกจากจะไม่มีอยู่จริงแล้วเนี่ยกำลังจะหลุดลอยอีกด้วยซ้ำค่ะไปดูความคิดความเห็นของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนซึ่งโพสต์ Facebook ระบุบอกว่าคณะกรรมการคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ประชุมเมื่อวันที่ หก มีนาคมนั้นไม่ได้พิจารณาคดีอ้างยี่ซ่องโจรฐานฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษแต่ว่ามีมติ สิบเอ็ด เสียงให้อธิบดี ดี เอส ไอ นะคะดำเนินการสอบสวนในส่วนของการฟอกเงินจากการได้มาสวเนี่ยคงจะสะท้อนถึงการไม่ดำเนินการตามอำนาจความต้องการเพราะว่าสุ่มเสี่ยงกับชีวิตอนาคตของกรรมการด้วย คดีฟอกเงินให้ได้มานะคะของสวโดยทุจริตนั้นเป็นอำนาจโดยตรงของอธิบดี ดี เอส ไอ อยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมกคภ.ก็ได้อย่างไรก็ตามคดีฟอกเงินมีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องเข้าข่ายความเสียหายเกิน สามร้อย ล้านบาทขึ้นไปและต้องมีลักษณะความผิดตามลักษณะอ้างยี่ซ่องโจรนะคะประกอบกับมีการทุจริตเลือกสวโดยการฟอกเงินด้วยซึ่งจะต้องประสานหน้าที่กับอำนาจของกกต.ด้วยสิ่งสำคัญเมื่อกกต.มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตเลือกสวถ้าพบเข้าข่ายการฟอกเงินประกอบด้วยย่อมนำเรื่องให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการสอบสวนความผิดทางคดีอาญาดังนั้นจุดเริ่มต้นคดีฟอกเงินยังเป็นหน้าที่ของกกต.คงมอบหมายตกลงหรือว่าให้ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีอาญาเมื่อเป็นเช่นนี้การประสานของกกต.กับ ดี เอส ไอ จึงจำเป็นในการสอบสวนหาความผิดจากการทุจริตเลือกสวที่เข้าข่ายการฟอกเงินด้วยหรือไม่ การประชุมกคภ.โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกจากพรรคเพื่อไทยได้มีการมอบหมายจากนายกให้นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานและตั้งใจจะดำเนินคดีอ้างยี่ซ่องโจรในการเลือกสวซึ่งก็ต้องใช้เสียงสองในสามหรือจำนวนสิบห้าเสียงจากทั้งหมดยี่สิบสองเสียงแต่ว่าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ากคภ.ไม่พิจารณาเรื่องนี้ คุณจตุพรบอกว่าดังนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าอำนาจเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะแล้วก็กำลังจะหลุดลอยนายจตุพรบอกว่าการฮั้วเลือกสวหกเจ็ดเกิดจากการกำหนดแบบเอาไว้ในรัฐธรรมนูญหกสิบให้ผู้สมัครกลุ่มอาชีพจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย บาทไปเลือกผู้สมัครคนอื่นในระดับอำเภอแต่ห้ามหาเสียงให้แนะนำตัวเองได้สามบรรทัดไม่เพียงเท่านั้น เมื่อผ่านมาถึงนะคะการเลือกในระดับจังหวัดแล้วไปสู่ การนำกลุ่มอาชีพอื่นๆมาเลือกไขว้ในระดับประเทศดังนั้นเนี่ยโพยมันล็อกนะคะโพยล็อกสวย่อมจำเป็นกับระบบที่มันปวดหัวแล้วก็มึนงงเช่นนี้ ระบบเลือกสวเป็นการฝืนธรรมชาติมาตั้งแต่ต้นถ้าเลือกตรงก็จะง่ายกว่ามากดังนั้นกติกาการเลือกสวเช่นนี้ไม่ใช่ผู้มีคุณสมบัติเฉพาะตัว
ดีเด่น
ดังแล้วจะได้รับเลือกและถ้าคิดว่าฮั้วเลือกสวเป็นปัญหาก็ต้องโมฆะกันทั้งหมดเพราะกติกามันเป็นปัญหานะคะซึ่งถัดจากนี้ไปการขัดแย้งในเชิงอำนาจก็ยังไม่จบลงเพราะว่าสวตั้งป้อมต่อสู้เอาคืนกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็ยังจะลุกลามนะไปถึงการยื่นคำร้องให้ตรวจสอบนายกผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าอำนาจดิวเนี่ยเริ่มจะถดถอยไฟที่เคยบอกว่าเขียวก็เริ่มจะริบหรี่ลง นายจตุพรบอกว่าผลการประชุมกคภเมื่อวันที่หกมีนาคมแสดงว่าการพบกันของระดับผู้นำทางการเมืองระหว่างภูมิใจไทยกับทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์สองล่านั้นยังตกลงอำนาจทับเส้นกันไม่ได้เพราะไม่ได้เล่นงานสวข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรและแม้ไม่โหวตมติสิบห้าเสียงเพื่อรับเป็นคดีพิเศษแต่ว่าให้ดำเนินการข้อหาฟอกเงินซึ่งเป็นอำนาจพิจารณาของอธิบดี ดี เอส ไอ โดยตรงอยู่แล้วดังนั้นการประชุมกคภสะท้อนให้เห็นว่ากรรมการที่มาจากตำรวจเนี่ยไม่เข้าประชุมถึงสามคนคงไม่เอาด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลต้องการและอำนาจไฟเขียวซึ่งมักกล่าวอ้างกันนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมตามเดียวกันกลับเข้าประเทศนายจตุพรบอกด้วยนะคะว่าส่วนศาลอาญาไม่อนุญาตให้ทักษิณไปประเทศอินโดนีเซียนั้นการตรวจสอบของแพทยสภาใกล้ยุติกันทุกขณะโดยผลการตรวจสอบก็จะนำไปสู่สถานการณ์แพทย์พิวัตรเป็นจุดชี้ขาดไปถึงกรณีชั้น สิบสี่ โดยตรงแล้วก็ยังจะเป็นต้นเรื่องของการพิจารณาคำร้องทักษิณฝ่าฝืนคำพิพากษาลงโทษติดคุกของศาลฎีกาด้วยส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกนั้นประธานสภายังไม่บรรจุระเบียบการประชุมสภาดังนั้นขณะนี้นายกยังมีอำนาจยุบสภาได้เหมือนเดิมแต่ถ้าบรรจุญัตติเป็นวาระประชุมสภาก็เป็นเพียงการตัดสินใจลาออกเท่านั้นสิ่งนี้เป็นข้อสังเกตน่าสนใจแม้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยแต่ว่าอาจจะเป็นทางเลือกที่ใครก็คาดไม่ถึงก็ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณจตุพรยังพูดถึงร่างกฎหมายบ่อนคาสิโนและพนันออนไลน์ที่รอเข้าพิจารณาในครม.ว่าเป็นปัญหาการเมืองสุ่มเสี่ยงในวันข้างหน้าของพรรคร่วมรัฐบาลจะตัดสินใจร่วมก่อความเสียหายให้ชาติครั้งสำคัญหรือไม่และยังถูกสาปแช่งจากประชาชนดังนั้นขอให้แต่ละพรรคการเมืองคิดกันดีๆกับการประกาศศึกกับประชาชนและถ้าเข้าครม.ก็เชื่อว่าผลลัพธ์นั้นก็จะไม่แตกต่างจากการประชุมกคภ.เช่นกันถ้าบ่อนคาสิโนเข้าครม.ผมคนหนึ่งแสดงความชัดเจนว่าจะสู้สุดความสามารถและจะต้านจะขัดขวางโดยไม่รู้ว่าประชาชนจะมาร่วมกันเท่าไหร่แต่หวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นประชาชนที่มีความรักชาติบ้านเมืองจะได้ออกมาสู้ร่วมกันค่ะ